ไอ้ตัดเป็นยี่อะไรมากกว่านีายยี่เนปทูน่าไอ้ควายเสียเส้นเสียสติเลยไอ้ตว์ฮะไอ้หน้ายีดูเกมมากแมบไอ้ตว์เกมโยกกลางแงควายจะท้าตรงท้าตีท้าต่อยไอ้ตว์ดาบเนี่ยตากเลยก่อนมึงไปท้าฟันใครก็ไหนยี่มึงเอาดาบมึงเนี่ยไปปีบวกให้ได้เวลติดสองมึงมีแสงก่อนเลยไอ้ตว์อัพเกาะด้วยไอ้จีนหายไอเยี่อยู่เหมือนคนบ้าไอ้ควายอยู่ในโลกกระตูไอ้ตัดนาหน้ายีมันี่ กูจเอาขี้เปียกตีดผีหมาไอ้ควายเอามือจุกขี้เปียกตีดผีหมาไอ้เหี้ยเพิ่มดาเมจไอ้สัตว์แล้วก็ตกอันอ้าเนี่ยไอ้จัดเอาไม่ได้แหกเลยคุยเสี้ยเซ่นไอ้ควายเพื่อเจอเหี้ยปวดระเบียดแล้วไม่ต้องคำคิดปรด่าต้อนต่อยท้าตีกูต่อได้จัดไม่ต้องมาท้าไฟกูต่อได้เหี้ยมึงไม่ไปไฟฝ่ขมือเลยไอ้ควายมึงไปไฟมึงหัวท่วมไม่ได้หรือไอ้ควาเสร็จไอ้สัตว์เอาดาบมือแงงโถทัวมือไอ้ควายมาแตะขี้เลยเหี้ยดิษฐ์ติไอ้สารมันคนบ้าไอ้ควายไอ้ควาย